คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาดูแนวทางหวยมาเลค่ะ งวดประจำวันที่ 2 เดือนมกราคม ปี 64 นะคะ เริ่มปีใหม่กับหวยมาเลค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะ ตารางมาเลค่ะเพื่อนๆมีเลข 8 นะคะ เลข 7 ค่ะ เลข 3 นะคะ เลข 4 ค่ะ เลข 4 เลข 1 ตัวสุดท้ายก็คือเลข 6 นะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะ วันนี้เด่น 4 นะคะเพื่อนๆ เด่น 4 ตัวเดียวเลยค่ะ เด่น 4 ตัวเดียวนะคะ มี 41 ค่ะ 43 ค่ะ 44 เลขเบิ้ลนะคะ 46 ค่ะ 47 ตัวสุดท้ายก็คือ 48 นะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวกันนะคะ ตัวกันค่ะเพื่อนๆ กันเลข 3 นะคะ มี 31 34 แล้วก็ 36 ค่ะ ส่วนเลขที่ตั้มชอบนะคะเพื่อนๆ เลขที่ตั้มชอบ 16 ค่ะ 37 นะคะ 38 ตัวสุดท้ายก็คือตรงนี้เลยค่ะ 78 นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเพื่อนๆ วิ่งเลข 3 นะคะ รูดเลข 4 ค่ะ รูดเลขเด่นเลยนะคะ รูดเลข 4 ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยค่ะ ว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะ เราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดเลยค่ะ